คาถาแก้ปวดกระดูก แขนขา หรือส่วนต่างๆ ช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ซึ่งเราไม่อาจคาดการณ์และเวลาที่เหมาะสมในการเกิดสิ่งเหล่านั้นกับตัวเราเองได้อย่างชัดเจน หรือสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วแต่ยังคงเจ็บปวดอยู่เนืองๆไม่หายขาด หรือแม้แต่อาการต่างๆ เช่นกระดูกแขนขาเป็นต้น ที่กำลังประสบพบเจอมา และเพื่อหาสิ่งใดมาช่วยปัดเป่าในการบรรเทา การสวดบทคาถาแก้ปวดกระดูก ซึ่งสามารถทำควบคู่ไปกับการทำกายภาพ การประคบ การนวด หรือการจับเส้นเพื่อให้บรรเทาอาการเหล่านั้น โดยให้ใช้คาถานี้เสกไพลออก ไม่ช้าก็คงบรรเทาอาการเจ็บน้อยลงและหายเป็นปกติ คาถาแก้ปวดกระดูก ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าพระคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ เจโรอัตตะ นะระถา ยิขวา อัตถิรักขัง ภูมิยักขุมัง ปะระมานู ภะคะวะโต สุโข อิทธิยา อัตตโน สีริโรมังสัง อัตถิมัง จักขะ อวสุสเต อวสุสเต สะริเวมังสัง อัตถิ โลหตัง ปสานการิยัง โอมอัคคีคงคานัง ระวังดับหาย โดยหากเกิดอุบัติเหตุที่บริเวณแขนขาหรือกระดูกส่วนต่างๆหักเดาะ ให้ใช้คาถานี้เสกไพลออก หรือประคบเสกเป่าแล้วนวดไปเรื่อยๆ จับเส้นบ่อยๆ ไม่ช้าก็จะเหมือนเดิม การหาวิธีบรรเทาอาการเจ็บปวด เพื่อสามารถช่วยให้สิ่งที่เราเป็นอยู่นั้นมีอาการดีขึ้น หรือช่วยให้มันสามารถกลับมาแข็งแรงและหายจากความเจ็บปวด ย่อมทำได้ด้วยตัวเอง ด้วยการสวดคาถาบทนี้ไปพร้อมกับการรักษาตัว การนวด จับเส้น ด้วยการทำบ่อยๆ เชื่อว่าอาการเหล่านี้จะทุเลาลงและค่อยๆกลับมาดีขึ้นเหมือนเดิม ก่อนจากลากันไปทั้งสิ้น เรื่องราวความเชื่อต่อจากนี้ ขอให้เป็นวิทยาทานคำบอกเล่ากล่าวถึงประสบการณ์ที่ได้พบเจอมา ทั้งทางตรงก็ดี ทางอ้อมก็ดี ไม่ว่าใครก็ต่างเคยเจอเหตุการณ์อย่างเช่น การรับความเจ็บปวดมา ซึ่งจะเป็นอุบัติเหตุก็ดี หรือได้รับมาในรูปแบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอาการไม่หนักไปจนถึงอาการหนักหนา สิ่งเหล่านั้นล้วนแล้วต้องการเวลาและการรักษาที่เหมาะสม ซึ่งการสวดมนต์ก็สามารถช่วยเป็นแรงกำลังใจ ให้เราสามารถสบายใจ ช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดให้ค่อยๆหายไป และกลับมาดีมีสุขภาพที่แข็งแรงได้ อย่างไรก็ตามบทสวดคาถาแก้ปวดกระดูก สามารถทำควบคู่ไปกับการรักษาอาการต่างๆเหล่านั้นก็ย่อมได้เช่นกันครับ เรื่องราวนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังอย่างมีสติ ไตร่ตรองอย่างมีเหตุผลด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับ